I got supplies.
ผมไม่เอาผมไม่มีปืน โอเคผมไปเอาครับเอ็กวัน
ตอนนี้เป็นเนี่ยหน่วย sniper
ข้างบนข้างล่างเอ็กวัน ในรูอะ ข้างรูครับอ๋อโอเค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 แล้วครับ
I got supplies.
นะ
โอเคครับ
พี่ อย่า ต่อยแก้วเหรอ หืม โคตรหยาบคายเลยว่ะจริง เดินมาตดให้ดม กัดคิดดู โอ้โห โคตรหยาบเลยครับ มาแล้วเหรออังส่งข้าวมา เร็ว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  เร็ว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  หยิบตังค์มาดิเอาไม่หยิบตังค์อ่ะเอาเอาเอา เร็ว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  เกียดฟาร์มอ่ะพี่
ไป ไปเลยก็ได้นะ
เกียดฟาร์มอ่ะ เอาไหม
ไปเลยวะ
หาก่อนหาก่อนอันนึงมาเลยพี่มารวมเลย
คลิปสามเหลี่ยมเหรอวะ เอ้ย จะหลับเอาเนี่ยเฮีย คลิปแดงเหรอวะ นี่ อยู่อยู่ใต้รถ
ผมไม่มาเลย แป๊บแป๊บพี่แป๊บพี่ มีสองถังเนี่ยมีสองถังเนี่ย
เอกวันมาที่นู่นเลยผมมีสามถัง
มามาได้หน่อยปะ เกาะไม่มีเจอเกาะไหม
เฮียมีสี่ถังเลยวะแม่น้ำมันกู เติมหมดแล้วเนอะ นั่นแหละครับ เนี่ย ทิ้งถังนั่นแหละ ผมมีสอง
ไปหาคนไม่เกาะด้วยมีอยู่มั้งนะ ตายโดนตายแล้ว เกาะหน้า
ข้างหน้าข้างหน้าโอ๊ต เฮ้ยค้างโอ๊ตกูค้างโอ๊ตกูค้าง ออกก่อน
เฮ้ย เอานอนเนียน ชุบได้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  ไอ้ความมาครับไหมตายครับตาย ในป่า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาเล่นเธอเล่น
Enemies ahead!
นะ
เพื่อนมาละ
เลยนะ จัด เลือดเลย เยอะเลย เยอะ ไอ้แกมามาออกผมเลย ว่าเฮีย อยู่ป่ะ ถามว่า ว่าไงถามดิยะว่าไง
Enemies ahead! Marked a location.
บนโบสถ์ป่ะ อยู่โบสถ์ป่ะ
Enemies ahead!
ที่เดียวกัน
Enemies ahead!
โหดป่ะโหดป่ะ ตีผมโหดป่ะ ไปดูเลยตีพวกมันโคตรโหดเลยนะเว้ย <laughs>
Enemies ahead!
ปะ ขับอะไรขับอะไรขายของกันพี่ อะไรครับ
รถ
Enemies ahead!
จอดเลยพี่ ตัวตัวโคตรเจ็บเลย ก้อนหิน เอาจุดนะใครสกินปืนทิ้งไงนะ
เขาเอง
อืมจาก นี่ ทำเลย ทำเลย
ข้าวก็ให้เราออกไปซื้อเดียว
เอ้า ซื้อไม่ได้เหรอ
ได้แต่ก็ไปช่วยกันเลือกไงว่าจะอะไรแต่พอซื้ออะไรมาไม่ถูกใจก็ไม่กิน
เนี่ย เขาก็ไหนถูกใจของแค่คำเดิม คำเดียวคำเดียวจริง คำเดียวจริงไม่กลัวเลย
มีรถจอดนะโกดัง
Enemies ahead!
อืม อ๋อไม่กลัว ไหนพี่ข้างล่างเหรอ
Enemies ahead!
มีปะ
Watch out!
ชนเลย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  ดูมาแล้ว ตรงไหนเนาะครับ
ฝั่ง เนี้ยค่ะ
Watch out!
เพื่อนมาเพื่อนมาเต็มเลยอ้อมมาทางนี้ เลย
Enemies ahead!
โกดังเนี่ยที่มันตัวเดียวอะ โกดัง
Marked a location.
เจ้าบนหัวเรามาวะเอาบัตร
รถเพื่อนตัวตาย
รถ
ตกใจ
Enemies ahead!
ตายไปแล้ว
ใช่เหรอ
ตายไปแล้ว ตายแล้ว ตกใจตกใจกระโดดกระโดดทิ้งเลยตกใจ
เป็นกูเมื่อกี้สี่หนึ่งกูก็ยอมตาย
อะไรนะ
ไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะ
กูกูไม่คิวพวกมึงหรอกเป็นกูอะนั่นแหละ
<laughs>
ไอ้เหี้ยพีชีพ
เหมือนกันเหรอ
พีชีพไปก่อน เอ้ยเหี้ย มันคงด่าไอ้เหี้ยเครื่องมึงแหลกรถคุยเลย
เพื่อนอยู่ ปารีส
ไปเสียเวลาพวกมัน
ไป
ไป เอ้ย ไว้สองตัวเองเย็ดคก
เบอร์สี่ยิงหมด
อืม
อยู่โคละ เอามาแบกเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีของเหรอ แต่ว่าเก้าเลยนะเก้า
ที่มอไซค์ชนบ้าน
Enemies ahead!
เงียบกริบสุดท้ายโดนหลอกไป
มีน้ำมันกันอยู่ ปะเนี่ย
I need a scope.
หมดยัง
มีอยู่ถังหนึ่งไม่มีแล้วหมดแล้ว
ผมเดินเนี่ยผมเดินทาง ผมเติมก่อนกัน เต็มแล้วนี่หว่า
พี่เติมเต็มไปแล้ว
Enemies ahead!
มันมีตัวโอ๊ตข้างหน้าขวามือ
เรื่องเรื่อง
แต่กูหน้าตายแล้วเกิดมีคนเงี้ย
อืมตามตาม อืมโชคดี
ไม่ใช่ละ อยู่ฟาร์มเหรอ อยู่อะไรวะเนี่ยเนี่ย
คนเหลือเยอะนะถ้าวงแค่เนี้ย
เออเลย
เด็ดก็ถือว่าได้อยู่นะ เดี๋ยวบ้านตายเลย
กลับพาไปเลย เออ เขาไปแอบอยู่ไหนกันวะ สวยโอ๊ต
กูหลุดบักไปแล้วล่ะ ถ้าหายลงล้อจมดินเลย คือล้อจมดินเลย บ้านนี้วะ มีสักตี้หนึ่งเหรอวะ
มีมีมีโอ๊ตมี ชนเลย
ไม่ได้ไหมวะ จบค้าง บ้านไหนมี
บ้านยาว
สองชั้นได้เหรอ
เออ เออหลอกดาวอีกแล้วไอ้เป็ด
ดูแต่เราหาไม่เจอใช่ไหมดิ พี่เบียมบอกเลย ไปไปไปเอารถไปคนใครก็ได้ งั้นโดดไปเลยโดดไปเลยไปกันไปโดดไปโดดไป
หลอกดาว เข้าได้โอ๊ตอะ
อืมให้ขอเนี่ยให้ขอเนี่ย
ลูกเนี่ย อืม
วิ่งดู
จอดเลย อยู่ไหนวะ
Enemies ahead!
ไหนแหละข้างในข้างในวิ่งแล้ว
จบกัน
กลางทุ่งไม่เห็นนะกลางทุ่งอ่ะ กลางทุ่งไม่เห็น นะ
Watch out!
ตีโดการเนี่ยวิ่งไปเนี่ย
Marked a location.
เออขาไปหนึ่ง มาที่มา
หมดแล้ว
ที่มันแล้วที่มัน วิ่งไปผมเห็นวิ่งออกไป
ดีนะเบอร์สี่เห็นแบบกูตายไม่เห็นนะเว้ยไอ้ตัวล่างอะ ต้นต้น
ทำไมมันนั่งแบบนั้นอ่ะ
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้มันบังผมไง
อ๋อก็ว่า
เออเนี่ยไอ้
Watch out!
ไอ้เนี่ยมันบังผม ไอ้ตัวนี้ยังแสบเลยไปแอบไปแทงน้ำ เออไอ้วีเอสอะยังแสบเลย
เดี๋ยว
โดดไปเด็กกาอากาศไปเลยเนี่ยเนี่ยโดดไปเด็กกาอากาศมีมีมีตัวมีตัวเอาเลยทียิงใครวะ
ตักข้าวมาดิ
Enemies ahead!
พาระเบิดอะ
กู
เทข้าวเลยเดี๋ยวย่าของข้าวไปเหรอไม่เยอะนิดเดียว
เฮ้ยเขาเออเกลียดหาวะ
อืมเสียเวลาตรงเนี้ย
อืม
รอยบ้านแล้วกินข้าวดีกว่าเวลากิมนั่งนี่น้องนั่งนี่กิมตรงกิมตรงหูนั่งนี่กิมตรงหูกิมตรง
Marked a location. Marked a location.
หมวกเกาะหนึ่งด้วยเออเลยเล็งอยู่เลยที่ผาย